หลังสองสี่ศูนย์
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับผม
เออนี่
นี่ก็ใส่ซีลเรียบร้อยครับ เมื่อกี้ผมไปส่งเมียมาก็กลับมาถึงใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
หมุนให้มันเป็นยังไงนี่
ไปเลยอีกครับ
แต่นี้ถอดปั๊มครับ ถอดปั๊มโซล่า <laughs> ดีนะทัน ถอดปั๊มออกอะพี่
เอากี่พันรอบ
ไปทำอะไร
อืมเนาะ
เปลี่ยนซีลปั๊ม
อ่ะ
อืม
อะไรพี่ใกล้แล้ว
ใช่ไหม เอาเลยตัวนี้แหละพี่
ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวพี่ไม่อยู่ก่อนเออนี่ตัวนี้ไอ้นนท์ตัวนี้
ใช่ไหมเออนั่นแหละมาอีกครับ
อีกอีก
อีกอีกอีกแรงๆเลย อีก
เปลี่ยนซีลปั๊ม
พอ
ปั๊มนะปั๊มโซล่า
อีก
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันติดนี้
พอ ปั๊มน้ำมันเครื่องเฮ้ยปั๊มลม
ปั๊มลม
ไปเจ๊เบอร์สี่อยู่ไหนถอนเมื่อกี้
นี่มาหน้าอีกครับ
นะครับคนหมุนครับ
อีก พอ
โอ้จานชูปูเสือนอนแล้วเด้อ
สิบสี่ นู่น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 
ห้ามออกไป
พลิกครับ
ไปอนามัย
ไม่พี่ชายของเองเมื่อกี้
ไปอนามัยไป เปลี่ยนซีลปั๊มลมครับ ครั้งแรกครับ ครั้งแรกไหมพี่แต้ม
หืม
ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเริ่มจากตัวไหน อันนี้หลายครั้งแล้ว
สามหกครับ
พี่อย่าไปอยู่ใกล้มันอันตรายค้ำตัวเดียวเองนี่
มาทึบพี่เอกเป็นมวย
มันยกแม่แรงไว้
อู้ผมดีใจเลยแหละ
ทำไม
ถ้ามันทับพี่
ปากเนาะ ซ่อมแซมครับ เนี่ยพี่เอาปลานิลปล่อยอ่ะ
ไหนอีก
อ่านี่หลุดจากกันแล้ว
ตัว ตัวใหญ่ๆอ่ะ
มีแค่สองตัว
เสร็จแล้วแล้วก็ถอดน็อตปั๊มเลย
บอก
อืมสามสี่ตัวน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนนะดูก่อน
ปลาครับลูกปลาพันปลาครับ
เบอร์อะไรบ้างนนท์ ให้แต่โบกอ่ะเอ้ยทำไมไม่เอาแวนนี้ไปใส่
ลูกปลาพันปลา
ลองลองสองตัวนี้ดูพี่แต้มสองตัวนี้
ทุกอย่างก็
เนี่ยตัวสิบสี่สองสิบสี่หรือสิบสองวะสองตัว เอาเลย ได้อยู่
นี่ครับเปลี่ยนซีลปั๊มลม
ใช่ไหม
อืม
ใช่นะ
ใช่ ไม่ใช่ก็ใส่
บล็อก
แน่นเด้
บล็อกบล็อก
นี่เปลี่ยนซีลปั๊มลมตัวนี้ครับ
ระดับพรีเมียม ไม่ตรงนะเดี๋ยวมันหวานนะถอดนี้ก่อน
หาตัวต่อน้อยอ่ะ
หวาน เอาเกลือไหมพี่ ฮะ
ยี่สิบสอง
ฮะ เอาเกลือไหม
นู่นไงนู่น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 ยี่สิบสองนู่น
ก็ครั้งแรกก็เออเอออย่างนี้ครับ <laughs> มันคืออะไร
ทำไมไม่โต
ทำเองตัว ถอดโดยช่างแต้มครับ
ให้ได้จำ
ผมวางมือแล้ว
เอาไอ้นี่ ไม่ไม่เดี๋ยวอันนี้ไว้ไว้ตรงนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวถอดนี้เสร็จก็
ประกอบพี่ประกอบคนเดียวเด้อ
ใส่คืน
ผมไม่ช่วยหรอก อย่าให้ถึงมือช่างหนุ่ม
กลับบ้านนะ
ดีเซล ปวดหัวพี่พรุ่งนี้
นี่ครับถอดแล้ว
โอ้ดินเร็วเลย
ช่างแต้มบรรลัยยนต์เฮ้ยไม่ใช่
ยกออกมาไม่ได้หรอกนี่เชื่อผมไหม
หยอกหยอก
ติดสนิม
ต้องออกหมดทั้งยวงไงเหรอ
อ้าวมันใหญ่ไม่โตแค่นี้บ่แค่นี้บ่
ต้องออกหมดทั้งยวงไงเหรอ
หนักดิโคตรหนักอ่ะ
ซ่อมแล้วไม่รับประกันครับ
หมุนตามไหมไม่หมุน
เนาะ ต้องยกออกหมดเลยเหรอ
ยกออกทั้งลูก
เอาถามไม่ปาก
ยกเครื่องออกพี่มันยังไง
ฮะ
ทำไมไม่ถอดแต่เครื่องวะ
โอ้ถามสองรอบแล้วตัว
อ๋อ มัวแต่คิดว่า น่าจะถอดปั๊มนั่นแหละ ถอดปั๊มออกมาแล้วก็
แล้วก็ประกอบคืนครับไม่มีอะไรมาก
ถอดน็อต ใช่ไหม
เออเอาปั๊มอันนี้ไปใส่ รถผมได้ไหมวะ
ไหน
นี่แหละปั๊มโซล่า
โอ้แรง แรง
น่าจะถอดน็อตแค่นี้หรือมั้ง
เฮ้ย
ตอนที่ผมถอดตอนนั้นก็แค่นี้แหละ
เอ่อ
เฮ้ยมันขยับแล้ว ถ้าแต่ไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืมสายอะไรอ่ะ
เฮ้ยแน่นเลยว่ะ ลุ้นกันว่า
เฮ้ยไอ้นี่น็อตนี่ไม่ใช่มันยึดตูดกับไอ้นี่บ่
อันนี้
ตูดกับปั๊มไม่ใช่บ่
นนน
งั้นก็ถอดสามตัวข้างล่างนั่นน่ะ
นี่นะ
อืม แน่นนะ
แล้วแล้วนี่นะ
น็อตน็อตที่ถอดเนี่ยมันยึดกับตูดตูดปั๊มกับกับตัวปั๊มดิ
ไม่มันยึดตูดกับขาปั๊มครับ
ใช่ไหม
ใช่ตัวล่างนี่เป็นขาปั๊มสามเหลี่ยม
อืม อ๋อ จัดไป
ลองดูดิ ขยับไหม ไม่ขยับเลยเนาะ มีไหมข้างในมันไม่มีน็อตแล้วดิไม่มีอะไรเลยมีแค่ตัวล่างแค่นั้นเลย
ฮัลโหลครับ อ๋อ ช่างโมดนี่ครับ
เอานี่มายึดกับเครื่องใช่ไหม
ใช่แต่แต่อันนี้มันมันก็เริ่มแล้วนี่มันร้าวแล้วนี่
ครับครับมาด่วนเลยครับละลายแล้วครับ
มันแบบเป็นรอยดินที่มันร้าวแล้วอ่ะ
ช่างมิม เสียมิม เสียมิมโทรตามช่างโมดแล้ว
ละลายซาวแล้วครับ
มือมันก็ยังจ้อ มันก็มันเกี่ยวเลยเยอะเลยจ้ะ โอ้อาแม่เดี๋ยวไป
ครั้งแรกการถอดปั๊ม อ่า ของทีมงานโทรหนึ่งครับ เปลี่ยนซีล ปั๊มลม พี่พี่อะไรอยู่ไหนวะ เอาอะไรอุดก่อนไหมพี่เดี๋ยวมันจะ
เอาเอาเอายางยืดกันให้พูดแล้วก็ไปเอามา
เอาอะไรมารัด ไม่น่าพูด
มานนท์ ถอดขาปั๊มเลยเนาะ เนี่ยเนาะ
อืม
ถอดเลย
หมดเลย แน่นเลย
เออ มันจะมีอะไรเกินพี่ชูตัว
ช่างใหญ่เขาต้องนั่งรอ
นี่ป่ะ ใช่ไหม
อืมอืมนั่นแหละ
อ่ะจริงๆนะ
อืม
ให้ถอดอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยถอดรถผมจน
อืมนนท์ถอดจะมาข่าวทำเลย
ทำเองเลย ต้องส่งช่าง
โถดาโต ไหนอีตัวหนึ่งอะ
นี่อ่ะอยู่ใต้ถุงพลาสติกเนี่ย นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นนู่นตรงตรงอุดูน้ำมันเครื่องอ่ะนู่นน่ะ
นี่เนี่ย
ไม่ใช่ขึ้นมาอีก
เนี่ย
นั่นแหละพี่
เฮ้ย
ใช่นะ
ใช่แล้ว
มันต้องเอาปั๊มปั๊มโซล่าออกพอไหมเนาะ
ใช่นะ
เอาปั๊มโซล่าออกปุ๊บแล้วก็คลายในน็อตรัดนั้นแล้วก็ดึงออกจากแกนแล้วก็เอาซีลออกมาได้เลย มั้งนะไม่รู้แต่น่าจะใช่
ไอ้นี่
โอ้ไม่ได้ทำทุกวันที่ไหนพี่
อ๋อคนเราเนาะมันเคยทำมันก็ต้องจำอะเนาะ
โอ้ แล้วใครจะไปจำไว้
อืม
ก็ไม่ได้ทำอีกรอบแล้วเนาะ
อะไรนะบิกกี้นนท์บอกว่าอะไรนะถอดครั้งแรกอะนะ
กดครั้งแรกเออนี่แหละน็อตยาว
นี่ใช่ไหม
ถอดถอดครั้งแรกอะไรนะ
ฮะ
ที่นนท์บอกไปยินอะ
ครั้งแรกใครมันจะไปจำ
ครั้งแรกใครจะไปจำ
ถอดแบบงงๆแบบนี้เลย
อืม
อันนี้ครั้งสองก็งงเหมือนกันต่อไปครั้งที่สามก็โอ้
สบายเลยเนาะ
มาเถอะ มาเถอะ ไม่ได้กลัวหรอกครับ ปั๊มหลุดเนาะ
ช่างแต้มรับจบคนเดียวครับ อาจารย์ชูอาการแบบ เวียนหัวแล้ว ชาแทโต
เนี่ยถูกใช่ไหม
ถูกแล้ว
ถูกหรอ
สามตัว ถอดออกมาน้ำมันเครื่องไหลเต็มไปดูเลย
จริงไหม
เออ
เอาไว้รอชมคลิปหน้าครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
ไม่ให้มันไหลแล้วเราเราต้องเติมน้ำมัน
คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ